สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีระกาค่ะ และนี่คือดวงประจำเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนคลิปนี้อาจารย์จะดูฉุกละหกไงก็ไม่รู้ อ้าว ไม่เป็นไรค่ะนะ ยังไงอาจารย์ก็ดูให้ได้อยู่แล้วเนาะ เริ่มที่การงานเลยแล้วกันนะคะ อืม งานในเดือนนี้ ดูแล้วค่อนข้าง อืม ดูมันมีเรื่องหนักๆเข้ามาอยู่นะคะ มันเป็นเรื่องของ อ่า การที่ อ่า ไม่เคารพใน ในความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ ยึดมั่นถือมั่นของตัวเองมากจนเกินไป โดยไม่มอง อ่า ฝ่ายตรงข้าม ไม่มอง เอ่อ ลูกน้อง ลูกพี่ ไม่ได้มองเพื่อนร่วมงานนะคะ เป็นอย่างนี้ไปซะ ทั้งทั้งที่แบบฉบับงานที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้มันดีมากอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ย พยายาม อ่า มองตัวเองดีกว่า เอาสายตาเพื่อนร่วมงาน เอาสายตาคนรอบข้างของเรานะคะ ในเวลาที่เราทำงานอยู่เนี่ย มาพิจารณาตัวเองว่าเรา อ่า ออกแนว อ่า ที่ อ่า วางก้ามมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกไปเรื่อย อันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นนะ มันขึ้นมาแล้วนะ มันจะเป็นใน ในเดือนนี้ อืม เพราะฉะนั้นแล้ว อ่า คุณพยายามชักนำตัวเองกลับมาสู่จุดของคุณให้ได้ สู่จุดความที่คุณเป็นอยู่ คนที่น่ารัก คนที่สมบูรณ์แบบ เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งให้ได้ในเดือนนี้นะคะ มันเหนื่อยหน่อยนะ เดือนนี้คุณอะดูเหนื่อยดูเพลียนะคะ แต่ดันไปลงอะไรไม่รู้อะดันไปลงกับเพื่อนร่วมงานเอ่ย ลงที่ลูกน้องเอ่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มัน มันจะดูไม่ดีไป ทำให้บุคลิกภาพของเราเสียไปเลยอะนะคะ สรุปการงานจะให้ผ่านนะ อย่างเงี้ยคุณก็ผ่านได้แล้วกันนะ ในบางท่านสอบอะไรไว้ สมัครงานอะไรไว้ก็ได้แล้วนะคะ มีคนชักนำไปนะ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้าง เดือนนี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ สะดุดสะดุดหน่อยๆ แต่ก็โชคดีค่ะ คุณก็เหมือนมีดวงคอยค้ำจุนคุณอยู่ หรือคุณได้สะสมเงินเอาไว้อะค่ะ นะ เป็นเงินทุนสำรองชีวิตคุณก็เอามาใช้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาการ การเงินคุณไม่มี ถึงการเงินของคุณอาจจะดูลำบากหน่อย นะการเงินคุณลำบากหน่อยแต่อาจารย์ให้คุณผ่านนะเพราะคุณก็มีพอตัวอยู่เหมือนกัน นะคะ สรุปการเงินผ่านนะคะนะต่อไปเรื่องสุขภาพกันบ้างอืม สุขภาพไม่มีปัญหา แข็งแรงมากด้วย อาจจะแข็งแรงมากจนเกินไปอาจจะไปทะเลาะ เบาะแว้งอะไรกันไม่รู้ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังระวังด้วยเรื่องของ <coughs> การมีอีโก้สูงการ เอาความคิดของตัวเองที่ ใหญ่เกินอะไรอย่างเงี้ยไป ทำร้ายคนอื่น แล้วคนอื่นเขาจะทำร้ายตอบเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ให้ระวังแค่นี้ <coughs> เพราะเดือนนี้คุณแข็งแรงเกินไปนะคะ สรุปอาจารย์ให้ผ่านเดี๋ยวจะมีคนชักนำคุณออกมาตรงนั้นเองออกมาจากตรงนั้นเองก็แล้วกันนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก <laughs> คนโสดในเดือนนี้นั้น ถ้าคุณอยากจะโสดต่อโสดได้นะคะแต่ถ้าคุณไม่อยากจะโสดแล้วเนี่ย คุณต้องตัดใจจากคนเก่าให้ได้ก่อน นะ มั่นใจละว่าไม่มีไม่คิดถึงไม่อะไรทั้งนั้น แล้วคุณก็ลองลองเปลี่ยนผู้คนที่พูดคุยคนที่ อยากจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ เอาแบบไม่ใช่สเปคไม่ไม่เหมือนแฟนเก่าของคุณอะ เป็นไปอีกแบบหนึ่งอะลองเปิดใจดู นะคะและอีกอย่างหนึ่ง เดือนนี้อย่าตั้งกำแพง ปิดกั้นตัวเองเอาไว้บางคนไม่รู้ว่าเดือนนี้ คุณมีบุคลิกท่าทางที่ลักษณะที่ปิดกั้นตัวเอง ให้คนเข้ามาหาคุณค่อนข้างยาก นะ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปไหนก็ไปกับเพื่อนด้วยแล้วกัน นะให้ไปกับเพื่อนอย่าไปคนเดียวไปกับญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะประมาณนี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้แฟนคุณขี้บ่นค่ะ <laughs> ตอนคบกันน่ะน่ารักเชียว พออยู่กินด้วยปันด้วยกันปั๊บขี้บ่นเฉยเลย นะคะแต่แต่ แต่ตัวคุณไม่ต้องห่วงนะ ถึงเธอและเขาคนนี้จะขี้บ่นกับคุณมากแค่ไหนก็รักคุณคนเดียว รักคุณคนเดียวแต่คุณนั่นแหละ ที่กำลังมองหา นะอะไรบางอย่าง นะคะ คุยกันได้ คุยกันได้ แต่ถ้าเธอและเขาคนนั้นรู้แล้วแฟนคุณรู้แล้วนะ มีเรื่องแน่ นะแค่คุยกันเฉยๆก็ไม่ได้เดือนนี้ นะ มันนี่ ปากแรงอย่างเดียวขี้บ่นอย่างเดียวแล้วนี้จะหมัดจะหนักมาละ นะ มันมีเรื่องอ่ะมันมีเรื่อง แต่ก็ตามภาษาลิ้นกับฟันนะ คนเราอะนะคบกันมันก็มีบ้าง เป๋เป๋ไปบ้าง แต่ก็กลับมาได้ เพราะว่าคุณงามความดีของแฟนเรามีเยอะ ทำกับเราไว้เยอะ เราก็ควรจะทำดีตอบบ้าง ใช่ไหมอืมอย่าลืมนะคะ แฟนคุณรักคุณคนเดียว คุณก็ควรจะรักแบบนั้นตอบบ้าง อืมนะ นะ ประมาณนี้ในดวงของคุณนะ ในเดือนนี้นะ ประมาณนี้ เรื่องที่จะติติงคุณนะ ก็คงจะเป็นเรื่องการใช้อารมณ์ นะการเรื่องกระวางก้าม ระมัดระวังด้วย เพราะนั้นเวลาไปไหนมาไหน ให้ไปกับเพื่อน ให้ไปกับญาติ นะคะ เวลาทำงานก็เหมือนกัน อย่าอีโก้สูงมากเกินไป ดูสีหน้าและแววตาของเพื่อนร่วมงานด้วยของหัวหน้างานของลูกน้องด้วยว่า โอเคหรือเปล่า นะ คุณจะเป็นเนี่ยในเดือนนี้ และเรื่องการเงินของคุณเดือนนี้ไม่ดีเท่าไหร่เลย แต่โชคดีที่ว่าตัวคุณก็มีอยู่แล้วเขายังชั่วหน่อยสะสมเอาไว้ ก็เอามาใช้ได้ แค่นี้เองในเดือนนี้ แต่คุณจะดูเพลียหน่อยนะ มันมีเรื่องให้คุณลำบากใจหน่อยอะแต่จนคุณดูเพลีย ดู ไม่สดชื่น ในเดือนนี้จะประมาณนี้ <coughs> เรื่องที่จะสรุปนะ ถือเป็นเรื่องสรุปไปเลย ไม่มีเรื่องติ แต่ก็ติไปละเยอะเยอะละ อ่ะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะ หวังว่าคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ สำหรับเรื่องสภาวะอารมณ์ของคุณเอง นะคะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ